เหล่าโพนค้อเหล่าราชวิทยา สูงสง่าสถาบันทันสมัย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐการสอนเหลืองค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานีคำภูษาค่ะ พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ขอแนะนำโรงเรียนของหนูนะคะ โรงเรียนบ้านเหล่าโพนค้อเหล่าราชวิทยา ปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า บ้านเหล่า ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน จัดการศึกษาเป็น สาม ระดับคือ อนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน บุคลากรครู สิบเจ็ด คน นักการภารโรง หนึ่ง คนค่ะ
เพียงเศรษฐกิจพอ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย บนพื้นฐานของทางสายกลาง ซึ่งประกอบด้วย สาม คุณลักษณะ คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ คือ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขคุณธรรม คือ ซื่อสัตย์ สุจริต ขยัน อดทน มีสติปัญญา และแบ่งปัน โรงเรียนบ้านเหล่าโพนค้อเหล่าราษฎร์วิทยาได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาดังกล่าว มาปฏิบัติในสถานศึกษา และบูรณาการร่วมกับการเรียนการสอนให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว ปลูกไผ่เลี้ยง ชะอม พริกไทย ดีปลี แก้วมังกร ส่วนผลผลิตที่ได้จะนำไปเป็นอาหารกลางวัน และนำไปขายเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง อีกทั้งนักเรียนยังสามารถนำไปต่อยอดทำเองที่บ้านได้ โรงเรียนบ้านเหล่าโพนค้อเหล่าราษฎร์วิทยา นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม จนประสบความสำเร็จ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน ของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนในโครงการเกษตรแลกเปลี่ยนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ของกองทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนาหรือ อี ดี เอฟ และเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝันรุ่นที่สอง โรงเรียนดีใกล้บ้าน
เดี๋ยวเราไปพบกับพี่พิมพ์ผู้จัดการโรงเรียนธนาคารนะคะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนธนาคารมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
โรงเรียนธนาคารก่อตั้งขึ้นเพื่อให้น้องๆได้รู้จักประหยัดอดออม โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก อี ดี เอส ธกส และ ยู บี เอส โรงเรียนธนาคารได้เปิดทำการตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา โดยจะมีน้องๆมาฝากเงินเป็นประจำทุกวัน หลังจากรวบรวมเงินเสร็จแล้วก็จะนำเงินไปฝากธกสอีกครั้งหนึ่งค่ะ